ชีวิตที่ผิดหวัง ชีวิตที่สมหวัง เป็นใครใครก็ต้องเลือกชีวิตที่สมหวังใช่ไหมคะ คุณก็เลือกได้เช่นกันค่ะ คุณสามารถมีชีวิตที่สมหวังได้ เพียงแค่รู้วิธีรับมือกับความผิดหวัง วันนี้มี 3 วิธีที่จะมาแบ่งปันทำให้คุณรู้ว่าจะรับมือกับความผิดหวัง แล้วเปลี่ยนเป็นความสำเร็จได้อย่างไร มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วิธีแรกมาตรวจสอบกันก่อนค่ะ สิ่งที่คุณคิดว่ามันผิดหวัง มันผิดหวังจริงๆหรือเปล่า หรือเพียงแต่สิ่งที่คุณทำไม่สำเร็จ เป็นเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อาจจะเป็นไปได้ว่า ตอนนั้นกระแสสังคมเขาต้องการทำแบบนี้ คุณก็เลยคิดว่าคุณต้องการบ้าง แต่ทำไปทำมาแล้ว คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณไม่ได้อยากทำมันจริงๆ คุณก็เลยหยุดทำ แต่ในใจลึกๆ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จ และทำให้รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ตอนนี้ลองตรวจสอบดูสิคะ สิ่งที่คุณเคยทำไม่สำเร็จ มันเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้อยากได้มันจริงๆหรือเปล่า ถ้าใช่ก็อย่าไปสนใจมันค่ะ แล้วมาหาสิ่งที่คุณต้องการต่อไป แต่ถ้าใช่ก็มาดูวิธีที่2ค่ะ ว่าจะทำอย่างไรดี วิธีที่2เนี่ยก็คือเรียนรู้จากความสำเร็จที่เราเคยทำใช้ศักยภาพตัวเองอย่างเต็มที่ ที่จริงแล้วคุณก็เคยทำความสำเร็จมากมายใช่ไหมคะ คุณก็ลองดูสิคะว่า ตอนที่คุณทำอะไรได้สำเร็จเนี่ย คุณได้ใช้ทักษะได้ใช้ความรู้อะไรบ้าง คุณก็เอาสิ่งนั้นนะคะมาใช้เป็นแนวทางในการทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้สำเร็จ ลองดูสิคะว่า คุณมีทักษะความรู้ความสามารถอะไรที่คุณลืมใช้ หรือจะต้องเพิ่มเติมอะไรก็เพิ่มเติมไปเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าเผลอไปทำสิ่งที่มันไม่ได้ประโยชน์ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เช่นบ่นว่าคนนู้นคนนี้ไปติเตียนสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ ก็เลิกทำนะคะ เพราะเราจะไม่เสียเวลาไปโดยไร้ประโยชน์ เพียงเท่านี้ค่ะ คุณใช้ศักยภาพเต็มที่เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป แล้วก็หยุดทำสิ่งที่ไม่สมควรทำคุณก็จะทำได้สำเร็จแน่นอน แต่ถ้าคุณบอกว่าก็ลองทำแล้ว มันก็ยังไม่ได้สำเร็จ ไม่ได้สมหวังอย่างที่ตั้งใจ มาดูวิธีที่3กันค่ะ ว่าวิธีที่3เป็นอย่างไร วิธีที่3เนี่ยอยากให้คุณลองทบทวนดูใหม่นะคะว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยมันเป็นจริงแบบนั้นได้จริงๆหรือเปล่า คุณให้โอกาสตัวเองได้ทำเต็มที่แล้วก็จริง เพียงแต่ว่าระยะเวลาที่คุณตั้งไว้มันสั้นไปหรือเปล่า ต้องขยายเวลาไหม ลองทบทวนดูสิคะ หรือปริมาณหรือจำนวนงานที่คุณต้องการ มันมากเกินไป ซึ่งไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกนะคะ ที่ทำไม่ได้ ใครๆก็ทำไม่ได้ ตัวอย่างเช่น สมมุติคุณเริ่มขายสินค้า ในแต่ละวันคุณคาดหวังว่าจะต้องมียอดมากมาย เช่น เป็นหมื่นขึ้นไป แต่ความเป็นจริงแล้ว ธุรกิจที่เริ่มต้น อาจจะมีตัวเลขแค่ประมาณเป็นแค่หลักพัน เราก็ลองมาปรับให้ตัวเลขเนี่ยมันสอดคล้องกับความเป็นจริง 2 อย่างนะคะที่สามารถทำได้ ยืดขยายเวลาและก็ปรับจำนวนตัวเลขหรือเป้าหมายที่เอาไว้ให้มันตรงตามความเป็นจริงมากที่สุด และเท่านี้ค่ะ คุณก็จะทำได้สำเร็จแน่นอน และถ้าคุณทำอะไรแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ ลองใช้ 3 วิธีนี้มาตรวจสอบดูนะคะ ข้อแรก มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่า ข้อที่ 2 คุณได้ใช้ศักยภาพความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง และข้อที่ 3 ค่ะ คุณได้ตั้งเวลาและเป้าหมายตรงตามความเป็นจริงที่ควรจะเป็นแล้วหรือยัง เพียงแค่ 3 วิธีนี้ คุณก็จะเปลี่ยนความผิดหวังเป็นความสมหวังและประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ถ้าตอนนี้พร้อมแล้ว ไปทำให้ตัวเองสมหวังกันเลยค่ะ